Let's go. <laughs>
Let's go โอ้ตอนนี้เราเป็น tank girl
Now อ่ะ in เอ่อ Bangkok COVID case เยอะไหม
เอ๊ะเอ่อ What about Bangkok? <laughs>
โควิดอ่ะ COVID cases
บูดี้บูดี้อยู่กรุงเทพเหรอ
อ๋อไอก็ทำว่าเพราะว่าไอก็อยากไปแต่ไออยากรู้
อ๋อ
โควิดโควิดตอนนี้เยอะไหม
เอ่อโควิด เอ่อ low low โควิด
อืม
It's not pandemic here.
โลเหรอ
Yes, no low โควิดแล้ว
โอเค ดี
and and uh airport open now for tourists.
ดีนะ อ๋อ
<laughs>
ไม่ต้อง no need เอ่ออะไรนะดูดู พี ซี อะไรนะดู testing no need เหรอใช่ปะไม่ต้อง test ใช่ไหม
อ่าใช่ yes.
โอเค
เดือนหน้า next month เอ่อ เอเปก Summit in Thailand.
อะไร what summit
จีเกนจีข้างหลังผมเกนจี
And they and they open
ครับ
the airport for everyone.
ช่วยผมด้วย
อ๋อ next month เหรอเดือนหน้าเหรอ
ตามไป
เกนจีอยู่ข้างหลังอยู่ในพอยอยู่กับคุณปู่น้อย
ใจเย็นนะทุกคน
On my way.
อันนี้ผมมาหาเกนจิล่วงหน้า อ๋อ
เอ
เซ็กซี่เหรอ
I got chatter.
เอ่อมีระเบิดเหมือนกัน
อาตาย
ยิงได้
No, too far.
โอ้โหสวยงามครับ
โอ้โหหมดแล้ว
ว้
Thank
หมายถึงเราใช้
าว
you.
ulti เราหมดแล้ว
เฮ้ยเหลือระเบิดผมหนึ่งลูก
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เป็นไร ผมเก็บ ulti เร็ว
แจ๋วไปเลย
Fast and Furious Ultimate Try Hard.
มันคันไม้คันมืออยากระเบิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยขอยิ้วหน่อยเลือดเหลือหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลือดเหลือหนึ่งขอบคุณครับ
Right side.
เปอร์ตี้โดนไปทีนึง
No hook.
จะต่อยอาณาให้
Thank you.
Oh no no on me on me.
เกจิครับเกจิครับ
โอ้ย
โอเคเกจิ down.
เมอร์ซี่แม่งเปิดดาบไปมายิงผม
อุ้ยสวยครับ
เมอร์ซี่เปิดดาบ
ดาบไปแล้ว
<laughs> เมื่อที่เปิดอะ
แม่ มันจังหวะมันพันกันพอดี
เออผมพยายามต้อนงั้นเดี๋ยวผม ไล่เมอร์ซี่ก่อน
Ana on point Ana low Ana low
Not anymore. Mercy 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 Mercy
ครับ
Mercy Mercy Mercy
ไล่ไล่ อุ้ย ไลฮาร์ดนาโนนะครับ มี คนเข้าพอยต์
Oh no no oh no.
โอ้ยเปิดไม่ทันโบโบนะ
I got him.
แจ๋ว
Nice.
โปสเตอร์สวยมาก ไอ้ยะ
เอ้ยเอ้ยเร็วพี่มา เออ
มี Tracer นะครับ
Tracer incoming.
นี่ตัดได้ขาดเลยจับจับจับ
โบโบวัน
เพลงเก่าอีกแล้ว
อะไรก่อนเร็ว
ไม่
Okay, I'm fall I'm fall back.
เฮ้ยโอ้ no
Whoa! Wow, I'm down.
Tracer left.
เทเซอร์เทเซอร์
เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อน
On my way กำลังไป
ไอ้เครื่องตัดหญ้า
สวย ตกไปเข้ารับด้วย
Tracer Tracer she home. On point.
อุ้ยเอ้ยอร่อย
ไอจีทีเดียว
ไม
อร่อย
่
อร่อยระเบิด
โดนเฉย
Tracer down.
โอ้นาโนเกจิครับ
เอ้ยได้ช่วยกันจีไว้อะ
เฮ้ย โทษว่ะ
มารามารามารา behind.
โอ้โห
เอาหมด
ผมโดนสะบัด
โอ้
เออ
ไม่นะ
ไม่ได้
ไม่ทัน เข้าไม่ทันเว้ย <laughs>
เราก็ไม่ทัน เราคิวมันไม่ทัน
Nice.
เย่
Nice one.
เฮ้ย ปูนปูน
Hey, I just buy package play the game. <laughs>
<laughs>
I just broke play the game package.
โอ้โห
อ๋อ
เข้าทางเลย นี่คดีฆาตกรรมในห้องปิดตาย
โอ้โหหกชาร์จคิวใจมาก ถ้าผมเป็น ดี พี เอส อีกฝั่งหรืออะไรอย่างงี้แล้วเจอลายแบบเล่นอย่างงี้นะกำหมัดอะ
ไม่รู้เล่นอะไร
แบบแทบจะแบบ เออแทบจะบอกไลน์ฝั่งฝั่งเดียวกันที่แบบเจอไลน์อย่างเงี้ยแบบ ขอต่อจอยหน่อย <laughs> ขอเล่นเอง